ข่าวนี้มาแรงมากไหนๆก็แรงไปแล้วนะฮะวันนี้นะครับ
อืม จัดแรงต่อ
เรยาในมาดใหม่กับ Chompoo Araya นะฮะโดยผู้จัดคุณหน่องอรุโนชาแปลงโฉมอีกครั้งครับกับเรื่องซุปตาหมอลำนะอันนี้คือชม้พู่เนี่ยเปลี่ยนจากเรยานะฮะมาเป็นซุปตาหมอลำนะครับกับเรื่องต้มยำลำซิ่งในโฉมใหม่มีภาพให้ชมครับ
อืม โอ มาเป็นหมอลำซะงั้น
เห็นแววรุ่งโรจน์ของละครมาแต่ไกลเลยนะครับเพราะค่ายบอร์ดคาสต์จับนางเอกกระแสแรง Chompoo Araya มาประชันฝีมือกับเจ้าพ่อภูธรปอทฤษฎีครั้งแรกในละครเรื่องใหม่ต้มยำลำซิ่งโดยจัดชุดมา fitting ทดลองดูบุคลิกกันตลอดทั้งวันเรื่องนี้สาวชมต้องปรับตัวในโลกการแสดงใหม่ทั้งหมดครับเป็นนักร้องหมอลำระดับซุปตาร์นะฮะต้องหัดกระดกลูกคอให้สมค่าตัวหลายล้านนะครับในเรื่องโดยขณะที่หนุ่มปอขวัญใจคอลูกทุ่งเป็นนักแต่งเพลงชิลๆพร้อมลุยกันแล้วแหละครับ
ค่ะชุดที่ฟิตวันนี้ก็เป็นชุดแบบใส่อำพรางตัวไม่อยากให้คนจำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าง่ายๆติดดีชอบค่ะเพราะว่าปกติก็เป็นคนแต่งตัวน้อยๆอย่างนี้อยู่แล้วก็ชอบ
ของผมเป็นคนแต่งตัวเยอะครับเยอะเยอะชิ้นฮะก็ เป็นอีกแนวหนึ่งเป็นอีก character หนึ่งที่ไม่เคยได้แสดงละครเป็นอย่างนี้ผมเป็นนักแต่งเพลง
อือฮึ
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะครับก็น่าจะเป็น อีก character ใหม่ที่ท่านผู้ชมจะได้ติดตามชมนะครับก็ทางของชมด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะซุปตา import มานะคะ ก็ลองไป test เสียงดูแล้วค่ะก็เพื่อที่จะให้ครูเพลงฟังดูว่าเสียงเราแบบอยู่ใน range ประมาณไหนจะได้แต่งเพลงให้เราร้องได้ถูกอะไรเงี้ยค่ะก็เพลงลูกทุ่งโดยเฉพาะหมอลำมันร้องยากอะค่ะมันก็จะมีพวกแบบลูกคอหรือว่าสำเนียงอะไรเงี้ยที่เราร้องแล้วมันก็ยังฟังดูแบบแปลกๆค่ะก็คงเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนกันต่อไปค่ะร้องยากค่ะร้องยาก
ของปอจะเป็นเพลงสนุกสนุกครับก็คิดว่า น่าจะทำได้ดีครับ
เอาละครับยังมีรุ่นพี่ตัวแม่นะฮะอย่างคุณสุนารีราชสีมานะครับมาร่วมแสดงในบทสำคัญด้วยมีทั้งน้องรอนนะครับสาวจุ้มจิ้มนะฮะที่กระโดดข้ามจากซีรีส์น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์นะครับมาเป็นนักร้องหมอลำผู้ช่วยสาวชมนะครับงานนี้สาวน้อยดีใจจัดนะครับพร้อมลุยดินแดนหมอลำเต็มที่ประกาศให้แฟนๆเตรียมรอชมกันได้แน่นอนครับ
ว่านักดนตรีเต็มตัวเลยสบายๆมาก character
เราก็จะเป็นฝ่าย backup คอยช่วยเหลือให้พี่ชมพู่เนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างไปให้ได้คราวนี้ฉีกแนวเป็นสาวมั่นค่ะ
ใช่
ก็แบบชอบมาก
ก็จะมีร้องเพลงเนี่ยตื่นเต้นอ่ะท้าทายดีครับ
แฟนๆเรยาก็ติดตามด้วยแล้วกันนะฮะเพราะคราวนี้มาในแนวของลูกคอ
อืม ค่ะ
18 ชั้นนะฮะก็เรียกว่าเมามันมากนะฮะกับคุณสุนารีด้วยตอนนี้
อืม ใช่ ราชสีมาซึ่งเป็นตำนานเลยก็ว่าได้นะคะ
ครับ